รัฐบาลเขาก็มีการตัดไฟที่ส่งไปที่ประเทศเมียนมาใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อจะแก้ปัญหา call center นะครับมาแลกความคืบหน้ากันสักนิดนึงนะครับพาไปเทถากีเล็ก ประเทศเมียนมานะตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้แต่ตอนนั้นนี่มันมีเรื่องของกลุ่มเว็บพนันออนไลน์นะ
อืมค่ะ
หลังจากตัดไฟกันไปตรงนั้นนี้ เห็นว่าตอนนี้มีการปลดพนักงานไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับหลังจากว่าขาดแคลนกระแสไฟฟ้าพนักงานกระทกปลดเนี่ยก็เดิมทยอยเดินทางออกจากถากีแลกนะกลับมาทางด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันอย่าง ต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มันมีรายงานทางเจ้าหน้าที่นะ ที่เป็นตำรวจทหารในจังหวัดถาคีแลกนี้เขาก็ ระดมกำลังออกมาควานลางบอลการพนันเทวาลักลอบเปิดตามริมแม่น้ำซ้ายฝั่งทาคีแลก จับเจ้าของบอลพนักงานประจำบอลได้จำนวนหนึ่งนอกจากนี้นะครับตามหัวเมืองแขๆนี่ก็เริ่มมีการระดมกำลังนะออกมาควานล้างเว็บพนันออนไลน์ที่ว่าไปตั้งท่านลอกลวงอยู่ในเขตป่าเข้าลึกได้ผู้ต้องหามาไล่สิบคนเลยครับ
อืมค่ะส่วนบรรยากาศหน้าด่านชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายสองสามวันที่ผ่านมานี้ก็มีรถยนต์รอข้ามแดนต่อคิวยาวคือยาวมาถึงสภ.แม่สายเลยเพื่อมาเติมน้ำมันพนักงานปั๊มก็บอกว่าเติมน้ำมันกันทั้งวันและแต่ว่าเขาจะเติมให้เฉพาะรถเท่านั้นใครที่เอาภาชนะมาใช้เอาแกลลอนเอาขวดอะไรมาใช้ทางปั๊มจะไม่ค่ายให้ค่ะ
อืม อืม
ก็โดยชาวเมียนมาคนหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้ที่บ้านเขาราคาน้ำมันเชื้อเพลิงปรับตัวสูงขึ้นมาดีเซลราคา สามพันเก้าร้อยหกสิบ จาต่อลิตรหรือว่า หกสิบสามบาทหกสิบหกสตางค์ส่วนเบนซินเก้าสิบห้าราคา สามพันหกร้อยยี่สิบ จาต่อลิตรหรือว่า ห้าสิบแปดบาทสิบเก้าสตางค์ก็ทำให้หลายคนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนค่ะเพราะต้องใช้น้ำมันในการทำงานบางบ้านก็สำรองน้ำมันไว้ใช้กับเครื่องปั่นไฟโรงแรมที่เป็นศูนย์กลางของคาสิโนไล่แห้งตอนนี้ก็หลอดไฟอยู่ที่ว่าเขาประดับกลางคืนนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือทำให้ถาคีเล็กเนี่ยมันจะมืดกลางคืนไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่มาตรการนี้ก็ทำให้ประเทศไทยเราสามารถปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้เป็นรูปธรรมได้ก็ขอให้พี่น้องชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบก็อดทนกันสักนิด
อืม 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 อืม
ก็ขอขอประคุณมาจากใจชาวพี่น้องไทยไปด้วย
ครับ